ค่ะพี่น้องช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official นะคะ เอามาหอด อำเภอบ้านกวดแล้วค่ะ เจอด่านเจอด่าน มาถึงไหนน้อบ้านพี่น้องเลย อ้าวมันเห็นรถไปสาวหน่อยวะ ไปได้ผ่านผ่านว่าสัน โอ้ <laughs> อ้าว บาสิบา
ว่าจังได
ผ่าน
ฮะ
<laughs> บกผ่าน <laughs> ผ่านผ่าน
ว่าสิว่าอีกนี่เดี๋ยวมันออก
ผ่านแล้วพี่น้องด่าน
ด้านนี่มันอยู่นี่ยามมื้อแลง
ตอนนี้อัปเดตการเดินทางในวันพักแรมของ รถบัสเฮาค่ะพี่น้อง ตอนนี้เกือบจะเข้าเขตอำเภอบ้านกวดแล้วค่ะพี่น้อง ออกจากบ้านกวดไปประมาณ10กว่ากิโล โรงเรียนหนองไม้งาม2ค่ะพี่น้อง สถานที่เฮาจะทำการแสดง มื้ออื่นค่ะพี่น้องมื้อนี้พักแรม เพราะว่ามาฮอดค่ำหลายค่ะพี่น้อง มาฮอด5 โมง4 โมง5 โมงก็สิได้อาบน้ำ กินข้าวกินน้ำนอนแล้วพักผ่อน เกือบ450กิโลค่ะพี่น้อง โอ้ยแอแลเลยเบิดมือ <laughs> สู้สู้พี่น้องสู้แดดจัดคักมื้อนี้ แดดจัดมากเลยวันนี้ อุณหภูมิ เกือบ40 เกือบ40องศาค่ะพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้รถไทยรัฐแซงเข้าไปแล้วพี่น้องแบบย่างจวดเลย <laughs> เลยอีกประมาณ5-6 กิโลก็จะถึงที่พักแรมโรงเรียนหนองไม้งาม2ค่ะพี่น้อง รายงาน การเดินทางค่ะพี่น้อง อ๋อยังจวดเลยรถไทยรัฐนี่ ยายไม่ค่อยไปค่อยมาเอาพี่น้อง หอดแล้ว ตั้งแต่2 โมงเช้าหอดเดียวนี้เลยพี่น้อง ก็มีจอดเข้าห้องน้ำแนบ3-4 เทื่อพี่น้องเข้าห้องน้ำเติมน้ำมันแน่ เอา ตามสถานการณ์
เดินทางต่อเดินทาง 8 โลอีก8 โล
อีก8 โลบ่ อ่ะไปจังได๋พุ่นละครับ
โอ้ ดากด้านปวดก้นปวดดาก8 ชั่วโมงครับ นั่งอยู่ท่านี่8 ชั่วโมง
นั่งอยู่ท่านี่8 ชั่วโมงแล้วบ่พ่อใหญ่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยบ่
แม่น 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็ลงอยู่ลงพาลูก
ไปรีแลกซ์อยู่บ่
เขาปั๊ม3-4 เทื่อ ลูกท้องเสียอีกแล้วงานนี้เดินทางไกลมื้อใด
ท้องเสียแน่
ท้องเสียเลย
จอดเติมน้ำมันสองเทื่อ
จอดเติมน้ำมันสองเทื่อ จอดข้างทาง ก็มี
จอดปั๊มนี่ ตอนนี้
บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
แดดลมตกแล้วพี่น้องพระอาทิตย์กำลังจะนี่
แม่น กำหนดการฮอดก็ประมาณ5 โมงครึ่งครับ บ่เกิน6 โมง ผมว่าสิเข้าไปคันที่เท่าใดแล้วล่ะคิดว่าคันถ้วยคือเก่านั่นล่ะ พ่อใหญ่โก้แล่นนี่มึงที่ละความเร็วพ่อใหญ่โก้แล่น
<laughs> เออ
นี่ใช่
ตอนนี้น้ำจากคอสตูม
นี่ เห็นความเร็วพ่อใหญ่โก้แล่นส่ำนี้
เอ้า
แล่นไกล
แล่นแค่นี้ล่ะครับพี่น้อง63 กิโลเอ้า
63ความเร็ว ต่อ กิโล
คอยไปคอยมา
ไปมาเอาเดี๋ยว
เพราะว่ามื้อนี้เราบ่ได้ไป
ฮอดบ้าน งานครับเดี๋ยวจะอัปเดตต่อเอา
เดี๋ยวฮอดหน้างานสิอัปเดตให้อีกเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมาถึงทางที่เราจะเข้าไปแล้วค่ะพี่น้อง เปิดมีตลาดนัดตัวมื้อนี้ เห็นป้ายแล้วป้ายงานแล้วเอ้าทางคือเป็นจั่งซี้ล่ะ ห่วย พ่อใหญ่ไม่สโลว์ไปมาทางพี่พ่อใหญ่มาทางซ้ายแอบซ้ายหลายๆแอบซ้ายหลายๆค่ะพ่อใหญ่
โอ้ลง
อ่ะ ตอนนี้เป็นเขตชุมชนค่ะพี่น้องเลย
เสียงผู้ใดบ่แม่นเสียงลูกสาว
น่าสิแม่น ก็แห่ป้าย
โอ้
แอบมาสายได้หลายเอาเว้ย อ่ะ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
เอาไปตามรถป้ายแห่ป้าย
บ่ ต้องเลี้ยวบ่บ่นี่
เนี่ย
อ๋อพี่น้องเขามาในชุมชนค่ะ มันสิเลี้ยวได้เหรอพ่อใหญ่ เอาตรงเดียวได้อพี่น้อง โอ้ยไม่สิเลี้ยวได้พ่อใหญ่
ไม่ยังสิเลี้ยวบ่ได้
พุ่นเอารถยังสับลาบอยู่
เดี๋ยว
เดี๋ยวถามก่อนถามเขาก่อน
ไปทางไหนทางไหน บ่แม่นเลี้ยวนี่บ่ ฮะ
ไปตรงไปตรงดีกว่าพะนะ
บ่ ไม่โรงเรียนแม่งาม2นะ ทีวีคือว่าให้เลี้ยวนี่ก็ได้
โอ้ย GPS เว้ย นั่นนี่เขาก็บอกอยู่ตรงไปเลี้ยวซ้าย
จ้าจ้า จ้าจ้าอยู่ไสเนาะสี่แยกไสเนาะบัดนี้เนาะ
สี่แยกเลี้ยวซ้ายเขาว่า อันนี้มันชุมชนเขายังสิไปกลุ่มเลี้ยวพี่น้องเลย
เอา GPS ให้เลี้ยวนี่เนาะ
เออ GPS
เอา
GP คนหมอกว่า
ครับ
เอาเขามาใน ชุมชนแล้วพี่น้อง
เอา อีก500 เมตรเลี้ยวซ้ายสี่แยกว่าซั่น
อืม ใช่ละ500 เมตรอยู่ใช่ฮะ <laughs> เอาพี่น้อง
เลี้ยวบัวส
มาแล้วมาแล้ว
สิฮอดบ่ บ่นั่นก็สต็อปได้ได้บ่ฮอด
ฮอดฮอดฮอด
สี่แยกทางเลี้ยวซ้ายมาทางใด
พี่น้อง พ่อมองสิเดียวเขาละพี่น้องเลย แคบตื้อง่ายเป็นไดเนาะโอ้พอไปพอมาอยู่พอเลี้ยวอยู่ เอาเลี้ยวพ่อใหญ่เลี้ยว เลี้ยวค่ะพี่น้อง
6-7 ชั่วโมง
อ้าวพี่น้องเข้ามาแล้วบริเวณ นี่มีเสาไฟมีเสาเฟยนี่คืออยู่พี่น้องเลย
มันอยู่ทางขวาเนี่ยถนนเส้น
บ่
เนี่ย อีก400 เมตร
น่าจะเห็นนี่แล้วรถจอดได้หลายนี่มั้ง นี่เด้เขามีป้ายบอกที่จอดรถหยังเนี่ย ที่จอดรถ
ที่จอดรถหมอลำ
บ่ได้ว่าหมอลำ
ที่จอดรถคนมาดูหมอลำ
ที่จอดรถ40 บาทว่าซั่น
โอ้ไป แสดงกลับมาในเกษตรมาทางแคบๆหน่อยๆสิมั้ง
เออนี่ละ
สิริเอ้ยสิริสิมีคนคันบ่มีคนดักรออยู่หั่นก็คือ
เสร็จเลย
จบแบบเท่ๆนี่มั้งขวามือนี่นะ
แม่นนี่เด้หมอเจ๊กมันมาจุดจังด่างอะ
แม่นบ่
เบาๆเบาๆนี่พ่อใหญ่ มันแม่นเขานี่บ่
โอ้บอกว่าได้ดอกโรงเรียนเขาอยู่ทั้งพูนอันนี้มันขางโรงเรียนตัวนี้
หมอลัด อันเด้เขาโบกไม้โบกมืออยู่หั่นอ่ะพี่น้องมาโบกไม้โบกมือแล้วบ่
ไม่ใช่จอยบ่
ไทบ้านที่ ไปเขาตั้งปุ่นแล้วสิวะ
โอ้รถบ่มีเครื่องหอดก่อนหมู่จอดอยู่
รถบ่มีเครื่องหอดก้อนหมู่เลยพี่น้อง เอา เลี้ยวเข้า โอ้เป็นแต่แคบแห้งพี่น้อง เดี๋ยวยังไม่พักไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ
โอ้